สวัสดีจ้า เจอกันแล้วนะคะกับหนึ่งแซ่บทีวีจ้า หลังจากที่หายไปนานนะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำพิซซ่าโดนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเช็คยีสต์กันก่อนเลยค่ะ ว่ายีสต์ของเราอะทำงานดีหรือเปล่านะคะ เราก็จะใส่ยีสต์แห้งไปกับน้ำตาลทรายนะคะ คนๆนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่มีอุณหภูมิความร้อนไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะจากนั้นก็จะสังเกตได้ว่ายีสต์ของเราก็จะเริ่มลอยตัวขึ้นมาบนผิวน้ำแบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะเริ่มเกาะตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ การเช็คยีสต์ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเสียของของเราทิ้งนะคะ เวลาเรานวดแป้งไป อ้าว ทำไมแป้งของเราไม่ฟู เราก็ไม่รู้ด้วยว่า ยีสต์ของเราอะค่ะ ที่ใส่ลงไปเขาทำงานดีหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าตัวเนี้ย ถ้าสังเกตว่า เอ้ย มีฟองลอยขึ้นมา โอเคใช้ได้นะคะ ยีสต์ทำงานปกติ แต่ถ้าเขาเอ่อยังนิ่งเฉยอยู่เลย แสดงว่ายีสต์ของเราอะค่ะ ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ต่อได้นะคะ ให้เปลี่ยนยีสต์เลยค่ะ นะคะ เขาก็จะเริ่มเกาะกลุ่มเป็นฟอง อ่า หยาบๆนะคะ ก็จะมีความหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราแช่ไว้ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาร่อนแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ การร่อนแป้งนะคะ ก็สำคัญเหมือนกัน มันก็เหมือนเราใส่ใจรายละเอียดในการทำอาหารนะคะ มันก็จะมีเศษผงที่ติดออกมากับตัวแป้งอยู่นะคะ ถ้าจะให้ดีควรที่จะร่อนแป้งนะคะ การทำเบเกอรี่ การทำ อ่า ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า เป็นเค้ก อะไรก็ตามแต่นะคะ ก็ควรที่จะร่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้แป้งแล้ว เราก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเกลือไม่ถูกกันกับยีสต์นะคะ เราก็จะใส่คนละรอบจ้า กระจายกระจายคนให้เขา กระจายตัวให้ทั่วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำมันจ้า ตามด้วยน้ำมันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยจ้า แป้งโดสูตรนี้เพื่อนๆสามารถที่จะทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นยีสต์ของเรานั่นเองจ้า เราก็จะคนคนให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมานวดต่อข้างนอกนะคะ ก่อนที่เราจะมานวดข้างนอกกันนะคะ เราก็ต้องสำรวจทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นโรยแป้งนวลลงไปตรงบริเวณที่เราจะนวดแป้งกันต่อนะคะ เราก็จะทำการนวดแป้งโดต่อเลยจ้า โดยการใช้อุ้งมือนะคะ ดันไปข้างหน้าเรื่อยๆ นวดพับพับเข้ามานะคะ สังเกตดูตามคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะสูตรนี้นะคะ จะไม่ค่อยติดมือนะคะ แทบจะไม่ติดเลยนะคะ สังเกตได้นะคะ จะไม่เหนียวมากจนเกินไปนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ สัมผัสเขาอะค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่เนียนเนาะ เขาก็จะเนียนแล้วก็นุ่ม นุ่มมือขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็นวดไปประมาณสิบนาทีนะคะ อย่านวดนานนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเช็คแป้งนะคะ ว่าแป้งของเราที่นวด นวด นวด นวดอยู่นี้นะคะ ได้หรือยังนะคะ เราก็จะมาขยาย ขยายแป้งออกประมาณนี้นะคะ ขยายก็ไม่ ไม่เชิงว่าดึงดึงนะคะ เพราะว่าดึงอ่ะ เขาก็อาจจะขาดได้ ลอง ลอง ลองยืดยืดเขาดูนิดนึงนะคะ ลองแป้งเขาไม่คืนตัวแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันเป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนวดต่อสักสองนาทีนะคะ นี่นะคะ เราก็นวดได้แล้ว จากนั้นเราก็จะแรปปิดฝาเข้าตู้เย็นนะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คแป้งดูกันนะคะ ว่าแป้งของเราคืนตัวหรือเปล่า โดยการจิ้มตรงกลางลงไปเลยจ้า แป้งของเราขึ้นเป็นสามเท่าเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมานวดนวดนวดนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เรานวดเพื่อที่จะทำการตัดแบ่งนะคะ ตัดแบ่งแป้งโดนะคะ แป้งโดของเราก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ แบ่งออกเป็นสองก้อนละ สองร้อย กรัมค่ะ ตัดแบ่งตรงกลางแล้วก็แบ่งก้อนเล็กนะคะ ให้ได้เป็นสี่ก้อนค่ะ สูตรนี้จะได้สี่แผ่นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะทำก้อนเล็ก เออไม่ใช่แผ่นเล็กหรือแผ่นใหญ่นะคะ พอจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการม้วนแป้งนะคะ ม้วนแป้งให้ได้แน่นที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำแรปใสนะคะ มาแรปไว้ทุกก้อนเลยจ้า ก้อนแป้งของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้เลยก็คือตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ สามารถทำพิซซ่าได้เลยจ้า ในส่วนที่ก้อนที่ยังไม่ใช้นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไว้นะคะได้ค่ะ เห็นไหมคะ แป้งพิซซ่าโดของเราก็ถ้าใครอยากจะทำทานนะคะ เป็นโฮมเมดนะคะ ก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าเราเข้าใจลองทำบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ ก็จะเก่งเองนะคะ นี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ทำทานเองนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ยังติดตามกันนะคะ ขอบคุณมาก